ตายตายตาย ตัดเกิดไปเรื่อยๆ
ตอนนี้เราจะนั่งเครื่องบินกลับ เพราะเรานั่งเครื่องบินมา เพราะเรานั่งเครื่องบินมา
ใช่ใช่
Targets are up. Go take them down.
นี่อยู่ตรงนี้ทางเข้าอยู่แถวนี้ป่ะ แถวนี้ป่ะวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ๋อหาใต้นี้
Enemy soldier incoming.
มีศัตรูโดดเดี๋ยวเอาปืนก่อน
Supply box secured. Move to the next one.
Yeah, man.
จะหนีไปไหนงามไส้
ได้แล้วได้แล้ว ส่งของอยู่ไปแล้ว
Guess what, guys?
เอาไอ้สีเหลืองไอ้สีเหลืองเอาไป แล้วมันก็จิ้งหนี เอาหมดเลยเอาไถกูหมดเลยเอาไปไอ้เหี้ยไอ้นี่แก๊สไอ้นี่แก๊สไถกูหมดเลย ไปไถมึงเยอะ
Guess what, guys? I was totally acting in self-defense.
คุณเอ็มใช้หัวเหลืองเหรอ
You've got a loadout drop inbound.
โอ้โห ตัวล้อตีนเท่
Bounty KIA. Well done.
เก็บธงกันไปเก็บธงกันไปนี่ธงนี่ธงนี่ธงนี่
ไปเก็บตรงวิ่ง ซ้ายมือนั่นแหละ กล่องนอกอ่ะ กล่องที่มันเยอะเชิญ
ได้กับมันที่เหลือง
นั่นแหละขวามือ
โกรธอะไรกูกูไม่เอาตังค์มาให้มึงขนาดนี้เหรอ <laughs> แม่งวิ่งตามผมมองหน้าแบบยืนมองหน้า ไปริ้วยอดเราช่วยกัน
เฮ้ย บอท
It wouldn't rain and I'd be kicking your ass right now.
ตายตายตาย
ตายยัง เออเกือบแดงเกือบระเบิดแล้วแหละ ไปไม่ได้คุณเอ็มอ่ะยิงแล้วใช่ไหม อ๋อแอวดีกว่าอยู่หลังคานึกว่าคุณเอ็ม
ไงดีไปร้านค้าไหมหรือไง
เข้าวงก่อนดีกว่าไหม เอ็มคุณเอ็มจะไปบวกเว้ย ผมตามแอลไปนะ
ขึ้นเสาสูงรอเลย พี่เอ็มดังเยอะนี่ไปซื้อรถเอาก่อนสิ
ซื้ออะไรนะ
รถเอารถเอารถเอาใหม่
ซื้อทำไม โอ้ยก็อยู่กับพร้อมบวกอยู่แล้วเนี่ย
Guess what, guys?
โอ้ไม่พร้อมไม่พร้อม
Yeah, man.
ปืนยังไม่พร้อมเลย โดดโดด ตาย
เปลี่ยนไงแล้ว
ตายแล้ว
If it wasn't raining,
ตายตายตาย
Up.
ลงมาลงล่าง
If it wasn't raining, I'd be kicking.
ตัวพี่อยู่ล่างนะ
ตายไปแล้ว
Guess what, guys?
Up.
เนียมไก่เหลืองก็ดักวง อะไรเงี้ยบอท ขึ้นไปไก่เอลมันโดดได้นี่หว่า
โดดพี่โดดพี่โดด ตรงนี้ตัวหนึ่งตัวนี้ตัวหนึ่งคุณเอ็ม ตัวมาร์คชมพูตายยังมาร์คชมพูอ่ะ
มีคนรอดลงบ้านหลังนี้แล้ว
วิ่งเหรอพี่
Gas is moving in. New safe zone located.
โดนแล้ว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 คุณเอมันโดนแล้ว
นี่คนเหรอเนี่ย
ตรงนี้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 นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง อุ้ยเฮียโดนทนายสวนเล่นเวรแล้ว เล่นกันมาถึงตั้งนานนะฮะเอ้ยพอมันโดดลงมามันเอากูเลยคนแรกเลย อุ้ย เอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว
I was totally acting in self-defense.
มันเอาฉันแล้วเล่นดังหรือเปล่า
ขึ้นไปทำ ฮะ
ตายเลย
มี7,000
รีบซื้อเลยรีบซื้อเลย
กดได้
โอ้ยมันอยู่ข้างล่างพี่มันอยู่ข้างล่างแม่งไม่ใส่ตะโขบกูว่าหามึงไม่เจอ มันอยู่บ้านตรง
โอ้แล้วเมื่อไหร่มึงจะมาเนี่ย
ฮะ
ซื้อไม่ได้
มันติดคุกติดคุกติดคุก พี่ระวังบ้านตรงนี้ระวังบ้านตรงนี้เนี่ยบ้านนี้มันอยู่บ้านนี้มันอยู่บ้านนี้เห็นบ้านชมพูไหม
เออ
เออบ้านนะทนายไม่ใส่ตะโขบด้วยเหี้ยใส่ตะโขบน้อย airdrop หมดยังพี่
มีคนรอดลงมาวะใครมาวะ
ยัง
เปล่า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 ผมแค้นอยู่ ตายไปหนึ่งแล้วมา น่าจะมาหลายตัวอยู่นะ
I was totally acting in self-defense.
ตาย
เจอไหมเจอสักตัวไหม
ซื้ออยู่
อยู่แถวนี้แหละ
It wouldn't rain and I'd be.
เฮ้ยมันจะลงรู้ได้ดีกว่า
เดี๋ยวพี่เอาแคมให้หน่อยพี่มีนี่สลิง
เอาไม่ตายไม่ตายนู่นไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วตัวนึงไปนู่นแล้วตัวนึงเสาสูงเสาสูงเสาสูง
มาเขียวตาย
เสาสูงเสาสูง สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
คนไกลแล้วน่ะ วันนี้เรายังใช้ดวงไม่หมดเราจะนั่งอีกหลายรอบ
วันนี้ใช้หมดแล้วดิทางนั้นน่ะ
ยังเรายังใช้ไม่หมดเราจะนั่งอีกหลายรอบ
เมื่อกี้ใช้ดวงผมไปแล้วต่อไปใช้